Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพิรชัช FCTPchannel นะครับผมแล้วก็พิรชัช เอฟ ซี ที พี Family ด้วยนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพูดเรื่องกรณีของแนทและกามิน ชื่อนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยก่อนนี้ผมเคยทำคลิป หนึ่งถึงสอง คลิป พูดถึงกรณีบางอย่างที่บางอย่างเห็น แต่มันเป็นความคิดส่วนตัวอยากจะพูดแต่ว่าก็ถูก เอฟ ซี ไม่รู้ เอฟ ซี ใครนะครับแต่ทั้งสองนะมั้งครับก็มาตำหนิ นะก็เลยหยุดทำเลยนะครับก็คือ ตอนนั้นเราไม่กล้าพูด คืออยากจะพูดนะเพราะว่าเห็น ฝั่งนู้นเนี่ย เขาจับกลุ่มเป็นชุมชนที่แข็งแรง ไม่มีใครอยากพูดในมุมมองที่อยากเห็น ว่าเฮ้ยเราเห็นแบบนี้แล้วเนี่ย คิดว่าไม่รอดนะถ้าจะพูดแบบนี้ก็ไม่ได้ โดนกระหน่ำได้เลย แต่ตอนนี้รู้สึกว่า ทุกส่วน เขากล้ามาพูดแล้ว ตอนนั้นรู้สึกอย่างไรจึงไม่อยากพูดเพราะว่าดูแล้วมันเหมือนกับว่าการสมยอมทางธุรกิจ แน่นอนนะฮะ ตอนนั้นแน็กเนี่ยเขาก็ เสียใจในการเลิกลากับ แฟนเก่า จู่ๆก็มีเครื่องติด กับผู้หญิงเกาหลี และดูอาการของผู้ชายนี่ก็คือไปหมดแล้วอะทั้งกายทั้งใจนะฮะ เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วมันก็ไม่ไม่ควร จะมาพูดในมุมหนึ่งมุมใดนะฮะเพื่อจะเป็นการย้อนแย้งหรือว่าจะเป็นการขัด คือถ้าจะพูดเรื่องจิตใจเนี่ย น้องแน็กเนี่ยเป็นคนจิตใจดี ว่าชอบสัตว์เลี้ยงหมาหรือเห็นภาพเก่าๆเขาที่เป็นนอนข้างๆตัววรนุชเนี่ยนะฮะก็เขาก็เป็นคนตลกตลก ดังนั้นคนจะชอบเยอะ แต่ก่อนเรียกว่าเงียบๆถ้าโผล่มาถ่ายรูปถ่ายอะไรถ่ายแฟชั่นแสดงว่าอาหารแมวหมดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ตลอด ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เสมอมา ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นนะฮะ กับผู้หญิงเกาหลีเนี่ยเพราะว่าหลายคนเนี่ยไม่อยากพูดเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้น้องเสียใจหรือจะทำให้น้องไม่สบายใจหรือจะทำให้ เอฟ ซี นะทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะมาโจมตี เราก็เลยปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ซึ่งทั้งสองฝ่ายเองก็สร้างปรากฏการณ์นะฮะเรียกว่า ในประเทศไทยไม่มี สื่อไหนจะไม่เล่นข่าว เรียกว่าคนได้ประโยชน์จากสองคนนี้มหาศาลเรียกว่ารวยกันไปเลย ทั้งสื่อก็รวยนะในการขายข่าว ทั้งยูทูบเบอร์ต่างๆก็รวยในการขายข่าวคือรวยเลยอ่ะ สองคนนี้ได้สร้างสภาพเศรษฐกิจ ให้กับคนมากมาย ดังนั้นก็เลยไม่มีใครอยากพูดในมุมมองตรงข้ามเพราะว่าคุณจะเป็นอะไรสักอย่างเลย มันมีครั้งหนึ่งที่เขาระหองระแหงกัน น้องแนทเองเขาก็จะมีลักษณะเฉพาะของเขาก็คือชอบพูดตรงๆชอบพูดอะไรก็อยากพูดนะมันก็จะเป็นผลร้ายต่อเขาเวลาจะพูดเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ยเขาก็ใส่เต็มแม็กนะไม่มียั้ง ถ้าเราจะใส่หรือใครจะมาพูดลักษณะแบบนั้นก่อน ก็จะเหมือนยุยุก็จะเหมือนยั่วยุ ลักษณะแนทกับกามินเนี่ยคล้ายๆเรื่องผัวเมียเนี่ย ก็คือถ้าใครอยากไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วก็ถ้าเขากลับมาคืนดีเนี่ย จะเหมือนหมาหัวเน่า แม้แต่ตอนนี้เองครับก็ยังมีพูดว่าจะ return หรือเปล่าผมก็ไปพิมพ์ในจุดที่หนึ่งนะครับบอกว่า ขนาดนี้นะ ถ้ายังจะ return อีกแสดงว่าคนไทยก็ไม่ใช่มนุษย์ ส่วนจะเปรียบเทียบอะไรก็แล้วแต่คือหมายความว่าเฮ้ย จิตใจคนจิตใจสังคมเนี่ย คงไม่ใช่เรื่องมันเงียบไป ไฟมันมอด ก็เลยต้องทำอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้เป็นข่าวเป็นข่าวอีกเหรอ คงไม่ถึงขนาดนั้น ดูแล้วน่าจะของจริง ส่วนเรื่องภายในที่เก็บไว้ที่มาเจอกันอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยแล้วก็เห็นไส้เห็นพุงเห็นอะไรกันหรือเปล่า แต่คนภายนอกก็ไม่รู้ ตอนนี้ก็ดูว่าน้องแน็ก ก็พยายามที่จะเปิดเผย เรียกว่า ถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยนะฮะเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าผู้หญิงผู้ชายเกิดปัญหากันเนี่ย ผู้ชายจะพูดไม่ได้ ถ้าน้องแน็กพูดไม่ได้เนี่ยแสดงว่าน้องแน็กก็จะเก็บปัญหานั้นแล้วก็อยู่ในใจเขาเนี่ย สมมติว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นจริงหมด แล้วจะเป็นแมนเพื่อจะเก็บความเจ็บปวดไว้คนเดียว อีกฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้เต้นแต๊ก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 เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ ต้องให้น้องแน็กเขาระบาย น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์แล้วมั้งครับที่จะเลิกกันนะ นะฮะ เอาไปว่าย้อนไปนะฮะที่เราเห็นว่า มันแปลกๆอยู่หลายเรื่องแต่เราไม่อยากพูดนะครับ ต้องยอมรับว่า ฝ่ายเราเนี่ยไปรักเขาหัวปักหัวปั๊ม ดังนั้น เขาเรียกว่าความรักเข้าตา อะไรมันก็สวยงามหมด แต่พวกเราจะเห็นว่าเขามาเหมือนกับว่าอ่ะ ไหนๆก็ตกกระไดพลอยโจรแล้ว เพราะทางนี้รักเขามาก อ่าอยากมา ถ้าจะถามว่ารักไหมแล้วตอนนั้นนะที่มีคนพยายามแหมนะฮะจะทำให้เห็นว่าเป็นคู่จิ้น เชียร์ให้รักกัน แต่เนื่องจากว่าถ้าแน็กต่อให้หน้าตา แบบนี้นะ ถ้าแน็กเป็นคนที่ไม่ได้มี ฐานะการงาน หรือไม่ได้มีเหตุที่จะทำไปสู่ ธุรกิจต่างๆเนี่ย คนคนนี้ คงไม่มานะครับดังนั้นการรักกันแบบนี้นะครับการรักกันแบบว่าเอาคนที่ดังๆแล้วก็ไปอีกคนดังๆเนี่ยแต่ละคนก็มีโลกส่วนตัวมีคนรักมีคนรอบล้อมมากมายเนี่ย ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะมาหารกันแล้วก็เป็นคนรักกันได้ยาก ทุกคนก็มีธุรกิจของตัวเอง ธุรกิจก็คือยังไงฮะ ก็คือเป็นคนดังในสื่อโซเชียลนะครับ ทุกอย่างมันก็จะเป็นธุรกิจหมด เมื่อสองคนมารวมกันแล้วมันเป็นธุรกิจใหญ่โตก็ควรจะมา กามินไม่มาคือกามินโง่ใครก็รู้ว่าอ่ะคนของเราเนี่ยรักเขามาก แต่ทางนู้นก็เหมือนกับว่า เมื่อมาแล้วมันได้ประโยชน์ก็มา จะสื่อพยายามจะถามเป็นไงอ่ะ รักแนทไหมรักแนทไหมเนี่ยนี่คือคำถามสำเร็จรูปของ เอฟ ซี ครับ มันไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องของหญิงชาย เอาเป็นว่าสองคนเนี่ยถ้าจะรักกันเนี่ยไม่มีจังหวะรักกันหรอกครับ มันห้อมล้อมไปด้วยคนมากมายแล้วก็ธุรกิจ ไม่สามารถที่จะให้จิตใจเข้าถึงกันได้ แต่เนื่องจากผลประโยชน์มากมาย ถ้าน้องกามินไม่อยู่ต่อหรือไม่กลับมาเนี่ยแสดงว่าน้องกามินโง่มากตอนแรกอาจจะยังไม่กลับตอนแรกอาจจะไม่กลับมาก็ได้ตอนนั้นน่ะ แต่เนื่องจากว่าธุรกิจมากมาย และก็การร้องหาการคร่ำครวญบอกว่ารักมารักเนี่ย การเขากลับไปตอนนั้น แน่นอนครับเราก็รู้หรือก็พยายามบอกว่าเขามีคู่มีนั่นมีนี่อยู่ แต่คนเราก็เป็นไงฮะอยากเชียร์ไง คู่จิ้น สองคนนี้ทำธุรกิจมากมายให้กับสังคมไทยไง ถ้าสองคนนั้นเขาเลิกลากันตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย ทุกอย่างก็ ไม่เกิดประโยชน์นะ แต่ไปไปมามารู้สึกว่ามันเงียบไปเลยอะ สองคนนี้มันก็ไม่ไม่ดังเหมือนเดิมอะ ดังนั้นคำพูดของแนทที่เขาพูดมาโอ้โหถ้าฟังตามนั้นนะ แย่มากครับ ทุ่มเททุกอย่าง บ้านหลายหลังให้อยู่ นะครับดังนั้นคำพูดแต่ละฝ่ายก็เราก็วางไว้ก่อนนะครับเราไม่รู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วแต่ว่าใครจะเชื่อฝ่ายไหน คือผมเห็นแล้วว่าถ้าคนจะรักกัน ไม่ต้องไปรอให้ถามว่ารักไหมแล้วก็บิดไปบิดมา ทำเป็นเชิงสัญลักษณ์เฉยๆว่าฉันรักนะ แต่ความเป็นจริงคนจะรักกันเนี่ยมันไม่นานขนาดนี้หรอก บางคนอาจจะคิดเลยเถิดไปว่าโอ้อยู่กันขนาดนี้แล้ว คงเรียบร้อยไปแล้วมั้ง บางคนก็คิดว่าอย่างนั้นนะถ้าคนจะรักกันนะ ซึ่งก็เป็นเรื่องส่วนตัวไม่มีใครคิดอะไร แต่เนื่องจากว่ามาด้วยผลประโยชน์และก็ทางธุรกิจนะครับดังนั้น ต่างก็เหมือนกับว่ามีนักธุรกิจสองคนเนี่ย มาร่วมจอยกัน จะเข้ามาหากันด้วยธุรกิจ แต่ส่วนตัวไม่แน่ใจเพราะว่าขนาดนี้ถ้ารักกันคงไม่เกิดแบบนี้ คนเราเมื่ออยู่ด้วยกันนานๆก็จะเห็นเห็นไส้เห็นพุงกัน แสดงว่าที่อยู่ด้วยกันแล้วมันไม่สนิท แต่ฝ่ายชายเนี่ยรักแน่นอน แต่ฝ่ายหญิงเชื่อได้เลยว่าใจเขาเนี่ยไม่เคยให้ไม่เคยให้ฝ่ายชายเรา แต่เขาต้องกล้ำกลืนอยู่ด้วยเหตุผลที่เราทราบนะครับ เรื่องต่างๆมากมายนะดังนั้นถ้าน้องแน็กเขาพูดมา แต่จริงหรือไม่จริงก็อยู่ที่ว่าคนไทยก็คงจะเชื่อน้องแน็ก คนเกาหลีก็คงจะเชื่อกามิน ทีนี้คนไทยที่เป็น เอฟ ซี กามินแหละครับอันนั้นแหละอันตรายแล้วว่ามันแปลกนะ มันเหมือนมันเหมือนสองคนนี้ถูกควบคุมโดย โดยคนกลุ่มหนึ่ง นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นส่วนใครผิดใครถูกนั้นน่ะ ในระยะนี้นะครับ ก็ดูกันต่อไป ไม่สามารถฟันธงได้เพราะเราเป็นคนนอก แต่ละคนลงเผยมานะครับคนมีปัญญาก็ค่อยๆแกะเอาว่าสองคนนี้ใครจริงใครไม่จริง นี่คือสิ่งที่อยากพูดนะครับจริงๆอยากจะบอกก่อนนะนะว่า อันนี้มันไม่ใช่ความรักผู้หญิงเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนเร้นอยู่ แต่เราก็ไม่อยากพูด เพราะว่าทางธุรกิจก็กำลังรุ่งเรืองเลย แล้วก็คนรอบข้างก็ได้ประโยชน์สูงสุดทั้งสื่อทั้งนั่นทั้งนี้ เขาเรียกว่าได้ประโยชน์กันไปทั่วหน้า นะครับ แล้วก็เรื่องก็เงียบหายไปเลยนะไม่ หรืออาจจะเป็นว่าเราไม่ได้ติดตามก็ได้เรื่องมันก็เงียบๆไปจริงๆแต่ช่วงนี้ปังขึ้นมาอีกก็เป็นเรื่องที่ เลิกลากันแล้วอ่ะมันปังขึ้นมาอีก ดังนั้นมันก็บูมขึ้นมาอีกครับดังนั้นทุกคนก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องนี้อีกเพิ่มขึ้นขณะที่ขัดแย้งก็ได้ประโยชน์ ขณะที่เราไม่รู้ว่ารักกันไหมอยู่ด้วยกันก็ได้ประโยชน์ เป็นไปได้ไหมว่าสองคนจะคืนมาหรือทางนู้นก็ร้องไห้แล้วเนี่ย เอฟ ซี เรียกว่าถอนการติดตามเป็นแสนๆเนี่ย คง คงแย่แล้วเนี่ยเห็นร้องไห้เนี่ยคนเราจะตั้งกล้องร้องไห้เนี่ยไม่ธรรมดาต้องเซ็ตแล้วเซ็ตอีก ร้องไห้ดีหรือยังร้องไห้พอหรือยัง ก็ได้ จนเรียกว่ากามินกาละครกันแล้วตอนนี้ แล้วคนมีคนบอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ย กามินจะมาง้อแนทไหม คือคำนี้เนี่ยมันอย่าให้มีครั้งที่สองที่สามเถอะครับ ไหนๆก็ไปแล้วก็ไปเถอะ เขาเล่นกันขนาดนี้แล้วใส่กันขนาดนี้แล้วยังจะมาง้อกันอีก ผมว่าไม่เหมือนเดิม ดังนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเมื่อเป็นไปตามนี้แล้วก็ปล่อยให้เขาเลิกลากันไปเถอะครับ ปล่อยเขาเลิกลากันไปเถอะ ส่วนเรื่องที่ยังไม่จบเรื่องนั้นนี่คากันอยู่ อันนี้ก็แล้วแต่พวกเขาจะทำยังไงเพราะพวกเราไม่เกี่ยวเราไม่รู้เรื่อง สองคนที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจนะครับ ไม่ได้สองคนเกี่ยวข้องกับการเป็นแฟนกันการมาอยู่ด้วยกันจนเป็นฉันสามีภรรยาไม่ใช่ นะครับเพราะว่าทางนู้นเขาก็บอกว่ามีแฟนมีแฟนอยู่ ซึ่งเรื่องมีฟงมีแฟนอยู่มันก็มีพิรุธตั้งแต่ก็พิรุธต่างๆตั้งแต่ฝ่ายหญิงกลับไปเกาหลีตอนนั้น ทุกคนก็เอาพิรุธมาให้เห็นเต็มไปหมดเลย แต่พอทางนู้น อาจจะกลับมาทุกคนก็ไม่ไม่กล้าพูดละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นหมาหัวเน่า เพราะเขากลับมาคืนดีกัน ทุกคนก็ปล่อยไปตาม ปกติยถากรรมของแต่ละคน นะครับส่วนตอนนี้ ก็ยังมีคนจะให้ สองคนนั้นนะกลับมาคืนดีกันคงเป็นผลประโยชน์นั่นแหละครับนะฮะ แต่ถ้ากลับมาอีกเช่นจะมาง้อมาคืนดีกันกลับมาใหม่ ผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าขนาดนั้นน่ะอย่ามาล้อเล่นกับความรู้สึกของคนไทยเลยครับสังคมไทย นะฮะเพราะว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะก็คือ แยกย้ายกันเถอะนะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ